เสียเวลา
มื้อเย็นมาแล้วครับ ไม่ค่อยหิวเลย เหมือนเดิมป่ะ
อืม
รสชาติเหมือนเดิมป่ะ เนี่ยกินได้นะพี่กินไม่หมดหรอก
อร่อย ทำอร่อย
ฮะ
ทำอร่อย
โรงแรมวิจิตรนครระยองเอ้ยไม่ใช่ระยองดิศรีสะเกษนะครับ อร่อยมาก
เขาไม่มีซอสพริกมาให้เนาะ
เอาปะล่ะ จะขอดิเอาปะ
อืม มันได้กินแล้ว
เนี่ยเจ้า อาจารย์เต้อาบน้ำอยู่นะครับอาจารย์เต้ <coughs> บอกว่าไม่กินนะครับอาจารย์เต้บอกว่า ถ่ายรูปกับอาจารย์เต๋าแล้วเห็นซิกแพคอาจารย์เต๋าแล้วขอลดข้าวแล้วกันเลยไม่กินข้าวอาจารย์เต้อาบน้ำอยู่ เนี่ยยำไข่ดาว เด็ดเลยครับ โอเคครับฝากเลยครับ วิจิตรนครนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ว่ามาแล้วประทับใจมากครับ สระว่ายน้ำใหญ่มากครับ น้ำอุ่นมากครับสระว่ายน้ำเย็นอุ่นใช่ไหม
อุ่นปากสั่น
เอาน้ำอาบน้ำในห้องน้ำเลยไหลแรงไหม
อืม
น้ำในห้องน้ำไหลแรงไหม
ไรเรียงแต่ว่าร้อนเกินไปมั้ง
แล้วมันตัดเป็นเย็นนะแต่มันร้อนอยู่ปุ๊บมันก็ตัดเป็นเย็นอ่ะ
อืม
ก็แล้วแบบฟินๆอยู่ใช่ป่ะ
อืม
แล้วกูนึงตัดมาร้อนโอ้ตาย ชีวิต
นั่นแหละมันเลยอาบน้ำ
ถามว่าดีไหมดีมากประทับใจมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาศรีสะเกษอีกหลายงานครับเดือน มกราแต่คุยกับอาจารย์เดียแล้วตอนแรกอาจารย์เดียบอกไม่ให้ไปนอนบ้านแล้วสักครู่หนึ่งก็บอกว่าให้ไปนอนบ้านแต่ผมจองโรงแรมไปหมดแล้วอ่ะ เต้ยแล้วเต้ย เต้ยไม่สนใจกินข้าวเลยเต้ยอ่ะ อาบน้ำนานมากเลย พี่ไปกินก่อน ทำยังไงว่าข้าวไข่ข้น ไม่ให้ไข่มันก็ไข่ ทอดไม่สุก
ใช่มันเป็นข้าวไม่สุกมันเป็นไข่บ่สุก
มัน แค่หมุนๆใช่ป่ะ
แล้วมันแสบกว่าทอดไข่
เนี่ยผมชอบกินพริกน้ำปลาครับ อร่อยครับ
มันแสบกว่าทอดไข่
เราก็ไม่รู้หรอกว่าร้านโรงแรมเขาอาหารอร่อยมันเล่นน้ำ หิวข้าวสั่งมาเล่นๆกันเอาเชี่ยอร่อยชิบหาย นี่85 บาทถามว่าแพงไหมแพงแต่ก็โอเค
หากินไม่ได้หรอกนี่ มันหากินไม่ได้
ขอบอกนะเราไม่ได้กินทุกวันนะ
มันหากินไม่ได้อะ
ใช่ เป็นไงแบบโอ้โห หากินเยอะมากสิ่งที่สุดท้ายคือก๋วยเตี๋ยว
มันหากินไม่ค่อยได้ถ้าไม่ใช่แบบจำเป็นอย่างเหมือนอยู่นี่มันจำเป็นไง อีสั่งแก๊บมันก็น่าเกลียดโพด
ตอนแรกผมจะสั่งแก๊ปให้น้องๆน้องว่าจะสั่งแก๊ปทำไมนี่มันก็มีกินวะ
แต่ว่าข้าวไข่ข้นเขาทำดี ถ้าแบบเป็นลาวานิดอีกนิดนิดอร่อยนะ
ตอนแรกสั่งแฮมชีสแล้วแหละ เราเอ๊ะอันนี้น่าอร่อยดีเลยเอา นี่ครับ พรุ่งนี้เจอกันอยู่ที่ชัยภูมินะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชัยภูมิแล้วผมก็จะมีถ่ายคอนเทนต์บ้านพี่แมนมณีวันนะครับมณีวัน หลังไปงาน
ตึมต่ำตึมต่ำ
ทำอะไรกันข้างบนนู้น เนี่ยทุกคน ผมเพิ่งอ่านประวัติบ้านหลังนี้ไอ้ห้องเนี่ยบ้านหลังเนี่ยมันเป็นบ้าน มันสร้างมาตั้งแต่ 2508 แต่เขารีโนเวทใหม่
เขาทำดี
ทำดีทำดี
แล้วคนมาถ่ายรูปเยอะด้วย
คือมันเชื่อไหมว่า บ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะเปิดไปข้างนอกอ่ะคนเยอะเลยอ่ะ
คนมาถ่ายรูป
มันก็เราแบบเป็นแขก VIP อ่ะ
อืม
เดี๋ยวไว้ดูบรรยากาศข้างนอกอ่ะ มันเปิดไปปึ๊บ เนี่ย ดูดิ เตาย่างผมกินหมดแล้ว เนี่ย สวยป่ะ โอ้ปกติถ่ายนอนในรอบนี้ถ่ายแนวตั้ง <coughs> นี่ครับ สวยป่ะอันนี้เป็นหลังกาแฟ ดูแบบเลนวาย นี่เนี่ยเดี๋ยวผมขอรีบเข้ากันเดี๋ยวอาจารย์เต๋าแบบ กินข้าวหมด ว้า อาจารย์เต้ยก็นอนด้วยกันนะครับนอนด้วยกัน3 คน แต่อาจารย์ที่อาบน้ำอยู่ ก็มากับน้องครับ ก็ผมไม่มีเพื่อนนาก็ชวนน้องมา เพราะว่า พี่แซมอยากถ่ายคลิปคอนเทนต์ ก็เลยไม่ได้มาด้วยกันก็ตอนแรกพี่แซมมันจะมาด้วยปรากฏว่ารถเต็ม ไม่มีอะไรนะครับพวกเรายังสัมพันธ์ทำไมตียังดีอยู่ ส่วนน้องมานะก็ชวนแล้วไม่มานะครับ เพราะว่าน้องมานะก็อยากขึ้นรถบัส พี่รถบัสมันก็อีกสนุกอีกแบบหนึ่งเนาะ ใช่ไหม
ไม่ได้พูดคนเยอะ
อืม อันนี้มาถึงก็นอน
ชอบสบายเพราะส่วนตัว นั่งรถเนี่ย นั่งรถส่วนตัวหรือมารถส่วนตัว
อืม คือคนละอย่างคือ
แต่ ถ้าชอบแบบคนหลายๆแบบมีฟีลแบบเล่นนำอ้ายนำน้องจั่งไปนั่งรถบัส ส่วนผมก็หนึ่งในนั้นล่ะ ผมได้ทั้งสองนั่งรถบัสก็ได้ จั่งใดก็ได้
ตอนแรกไม่ได้ถ่าย1 นาทีเนี่ย จะลงเพจอย่างเดียวไม่ได้ลง YouTube ด้วย เราตั้งไปเลย
เพราะว่าผมชินแล้ว
อะไร
นั่งรถบัส
อ๋อ
มันไม่ได้ลำบากเหมือนที่คนอื่นเขาคิดนะ แค่ตัวเองปรับตัวมันก็อยู่ได้แล้ว
อืม แต่ว่าถามว่าพี่ไปได้ไหมพี่ก็ไปได้แหละแต่ว่าพี่เลือก
ไม่ต้องดูแลยากเลย พ่อใหญ่ทินกับพ่อหวัง เพิ่นอยู่มา30 ปีแล้วเพิ่นก็อยู่ได้
อืม แล้วบ้านเราไม่ได้ร้อนด้วยเนาะ ใช่ไหม
หนาว
หนาว
พ่อด
ตอนขับไปเสียงดังปะ
นแกนี่โอ้เร่งแอร์ตลอดเลย
อืม เพราะว่าอะไร
อืม
เรื่องเพราะอะไร
อากาศจะได้ถ่ายเท
อืม
คนมันหลาย
อืมอืม รู้กลิ่นเหรอมีกลิ่นไหมมั้ย
มีมันก็มีกลิ่นรถบ้างกลิ่นอะไรบ้าง
อืม
มันต้องเปิดไว้ถ่ายเท
แต่คืออาจารย์ดนตรีจะดีเนี่ยคือว่าส่วนใหญ่รถอาจารย์ดนตรีนั่งสองเบาะเนาะ
ก็คือข้างหน้านะจะถ้าเป็นจริงๆนะก็จะเป็นนักร้องศิลปินอยู่ข้างหน้า
อืม
หน้ารถส่วนหลังรถก็คือนักดนตรีทั้งหมดเลยก็คือพอขึ้นรถก็ไม่ได้คุยกับใครหรอก
อืม อืม
ผมก็คุยกับพี่เกอร์มือเบส
อืม
แป๊บเดียว
อืมแล้วก็นอน
แล้วก็นอนก็จับโทรศัพท์ใครโทรศัพท์มันใส่หูฟัง
อืมคือผมไม่ได้มาประจำนะทุกคน ผมไม่ชวนน้องมาเพราะว่าผมมา โอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ ชัยภูมิ